บรรยากาศบนสถานีสำโรงนะคะ ชานชาลา บี ที เอส สำโรงค่ะ ออกไปหนึ่งขบวนเป็นเคหะ แล้วก็จะเข้ามาอีกหนึ่งขบวน เห็นไฟไกลๆเลยนะคะ ที่นี่สำโรงค่ะ บี ที เอส สีเขียว
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่ชานชาลา จะให้บริการถึงสถานีนี้เป็นสถานีสุดท้าย ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปสถานีปลายทางเคหะ กรุณารอขบวนถัดไป Attention please. The train now approaching will terminate at this station. Passengers for Kheha, please wait for the next train.
ขบวนนี้ค่ะ ที่ผู้ประกาศประกาศเมื่อสักครู่ว่าถึงแค่สำโรงเท่านั้นนะ ผู้โดยสารก็ลงและใครที่จะไปเกินสำโรงก็คอยตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก็มีเคหะมา เจ้าหน้าที่ขับรถนะคะ ผู้หญิงก็มีนะเท่อะ บี ที เอส สีเขียวยังต้องมีเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่เหมือนน้องเก๊กฮวยสีเหลืองไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ แต่ตอนนี้เนี่ยถึงไม่มีเจ้าหน้าที่ขับรถแต่ก็ยังมีเจ้าหน้าที่อยู่บนขบวนรถ เอ่อควบคุมดูแลทั่วๆไปให้ผู้ใช้บริการอุ่นใจนะคะ ที่นี่คือชานชาลา บี ที เอส สำโรงนะคะ อนุนมุ่งคูคตไปแล้ว บรรยากาศค่ะบรรยากาศวนหนึ่งรอบเลย คอนโดสวยหรู อุ๊ย ปิดตัวแล้ว นี่ไงคะพนักงานขับเป็นผู้หญิงนะ เท่อะเท่อะ เขาจะไปตั้งลำค่ะ เขาจะไปตั้งลำไกลๆนู่นแล้วเดี๋ยว เขาก็จะกลับเลย สับรางกลับเข้ามารับผู้โดยสารไปคูคตค่ะ ขบวนนี้พนักงานขับเป็นผู้หญิงนะคะ หนึ่งแปดสี่สี่ ไปแล้ว บี ที เอส สีเขียวนี่ขบวนยาวกว่าน้องเก๊กฮวยสีเหลืองนะคะ ขณะนี้ก็เวลาสองทุ่มครึ่งแล้วล่ะ มาแล้วค่ะขบวนนี้มุ่งเคหะ เมื่อสักครู่ที่ไปเป็นสำโรงนะคะ ขบวนนี้มาถึงแล้ว ตู้ยาวๆเลย จะมีทั้งผู้โดยสารลงและผู้โดยสารรอขึ้นนะคะ สวัสดีเพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะ